สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเออการแปลรหัสนะคะ การแปลรหัสแล้วก็การถอดรหัสอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เราเรียนเรื่องการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมของ ดี เอ็น เอ เนาะ ซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีโปรตีนเป็นองค์ประกอบซะส่วนใหญ่นะคะ อย่างเช่นแขนขาของเราอย่างเงี้ยเป็นโปรตีนนะคะ ไม่ได้เป็นไขมันเนาะ ก็ยกตัวอย่างเช่นในเซลล์เม็ดเลือดแดงของเราใช่ไหมคะ เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยมันจะมีฮีโมโกลบินอยู่เนาะ ฮีโมโกลบินทำหน้าที่อะไรนะคะ แล้วในมันอยู่ในเซลล์เม็ดเลือดแดงมันก็ทำหน้าที่อะไรนะคะ ตัวนี้ฮีโมโกลบินเป็นโปรตีน เอนไซม์ก็เป็นโปรตีนนะคะ ซึ่งพวกนี้โปรตีนต่างๆมันเกี่ยวข้องกับเมตาบอลิซึมของเราอยู่แล้ว เมตาบอลิซึมก็คือปฏิกิริยาในร่างกายนะคะ ว่ามันสมมุติเรากินข้าวเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีการย่อยเนาะ มีการย่อยก็มีการดูดซึม แล้วก็ไปสร้างเป็นพลังงาน เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าเมตาบอลิซึมในร่างกายนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่าง เราเนี่ยตัวเราเองนะคะ มีเซลล์หลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ที่ตับ เซลล์ที่ไต เซลล์ที่เยื่อบุแก้มเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ พวกนี้มันมีรูปร่างลักษณะแล้วก็หน้าที่แตกต่างกัน เพราะว่ามันมีโปรตีนที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างฮีโมโกลบินเนี่ยฮีโมโกลบินนะคะ เขาทำหน้าที่ลำเลียงออกซิเจน ส่วนต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์เนี่ยเป็นต่อมเดียว แต่ว่ามีหลายเซลล์ ยกตัวอย่างเซลล์ follicular นี่เซลล์ follicular ก็คือตัวสีแดงๆตรงนี้นะคะ สีชมพูเนาะ ทำหน้าที่ควบคุมเมตาบอลิซึมร่างกายของเรา ในขณะที่มีเซลล์ parafollicular เห็นไหม ระหว่างตรงนี้เราจะเห็นสีชมพูตรงนี้แหละนะคะ พวกนี้สร้างฮอร์โมนแคลซิโทนินช่วยดูดซึมแคลเซียมนะคะ ฉะนั้นมันก็เป็นต่อมเดียว แต่ว่าทำไมมีหลายเซลล์ เพราะว่ามันมีโปรตีนที่แตกต่างกันนะคะ ฉะนั้นแน่นอนการที่มีโปรตีนที่แตกต่างกันหมายความว่ามันถูกกำหนดมาจากไหน ถูกกำหนดมาจากพันธุกรรม แล้วก็ส่งผลให้มีการแสดงออกที่แตกต่างกัน อ่า นะคะ มาดู อันนี้พูดไปแล้วเนาะ ว่าทำไมเซลล์ follicular แล้วก็เซลล์ parafollicular อยู่ในต่อมไทรอยด์แท้ๆ ทำไมมันทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่ามันมีลำดับนิวคลีโอไทด์ก็คือยกตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่า มันมีลำดับนิวคลีโอไทด์นะคะที่แตกต่างกัน มันก็เลยส่งผลให้มีการแสดงออกของยีน หรือการสังเคราะห์โปรตีนที่แตกต่างกัน ก็เลยทำหน้าที่แล้วก็รูปร่างแตกต่างกันด้วยนะคะ ก็อย่างเหมือนเราอะทำไมมันเป็นผมทำไมมันเป็นเล็บ ทั้งๆที่มันเป็นโปรตีนเหมือนกัน เพราะว่ามันมียีนที่ทำหน้าที่กำหนดอยู่ว่าจะต้องสังเคราะห์โปรตีนยังไงนะคะอ่ะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะเป็นพวกยูแคริโอตกับโปรแคริโอตใช่ไหมพวกนี้มีดีอ่ายกตัวอย่างถ้ายูแคริโอตเนี่ยอ่ายกตัวอย่างนะถ้าครูว่าในสองเซลล์นะคะยกตัวอย่างว่ามันเป็นเซลล์เนาะอันที่หนึ่งกับเซลล์ที่สองนะคะเซลล์ที่หนึ่งให้เดาว่าครูกำลังวาดเซลล์ยูแคริโอตหรือโปรแคริโอตรู้ได้ยังไงอ่ะเซลล์ที่หนึ่งก็ต้องเป็นยูแคริโอตอยู่แล้วเพราะว่ามันมีนิวเคลียสเห็นไหมอะไรอยู่ในนิวเคลียสสารพันธุกรรมในที่นี้ก็คือ ดี เอ็น เอ นะคะในขณะที่เซลล์โปรคาริโอตสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ เนี่ยอยู่ในไซโทพลาซึมเพราะมันไม่มีนิวเคลียสนั่นเองนะคะกระบวนการตัวนี้นะคะมันจะมี mRNA ตัวหนึ่งเนาะเราเรียกว่า messenger อาร์ เอ็น เอ นะคะตัว messenger messenger ก็คือการส่งข้อมูลใช่ไหมคะในที่นี้ mRNA เหมือนกันค่ะเป็นตัวนำข้อมูลจากใครล่ะจาก ดี เอ็น เอ นะคะไปแปลงนะคะไปสังเคราะห์เป็นโปรตีนเนาะเกิดขึ้นที่ไหนดูนะเวลาเขาจะนำข้อมูลทางพันธุกรรมจาก ดี เอ็น เอ ในขั้นตอนนี้ครูขอเรียกว่าการสังเคราะห์โปรตีนมันจะต้องมีสองขั้นตอนก็คือ หนึ่ง การสังเคราะห์ mRNA ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็น ดี เอ็น เอ ก่อนนะคะพอเป็น ดี เอ็น เอ ปุ๊บมันต้องต้องถอดรหัสให้เป็น mRNA การการที่มันเป็น mRNA ตัวเนี้ยนะคะที่แรกมันไม่ได้เป็น mRNA มันก็เหมือนกันการแต่งงานแหละนะคะก่อนจะแต่งงานก็ต้องมี pre-wedding ตัวนี้เหมือนกันก็มี pre-mRNA ก่อนนะคะแล้วค่อยมาเป็น R mRNA ที่สมบูรณ์แล้วก็ไปแปลงเป็นโปรตีนต่อไปนะคะการใช้ ดี เอ็น เอ เป็นแม่แบบเนี่ยนะคะในการสังเคราะห์ mRNA เขาเรียกว่าการ transcription หรือว่าการถอดรหัสอ่ามาดูตัวที่สองถอดรหัสเสร็จทำอะไรก็สังเคราะห์โปรตีนสินะคะฉะนั้นได้ mRNA แล้วพวกนี้เขาจะมีตัวมีการแปลรหัสที่เกิดขึ้นในไซโทพลาซึมนะการสังเคราะห์เกิดขึ้นในนิวเคลียสนะคะเพราะ ดี เอ็น เอ อยู่ในนิวเคลียสไงนะคะแล้ว ทำไมถึงต้องมาสังเคราะห์โปรตีนที่ไซโทพลาซึม ก็เพราะว่านิวคลีโอไทด์มันอยู่ที่ในไซโทพลาซึม มันไม่ได้อยู่ที่นิวเคลียส ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตัวนี้เนาะการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง การสังเคราะห์โปรตีนก็คือมันจะอ่านเนี่ยลักษณะรหัสพันธุกรรมของ mRNA นะคะ mRNA เป็นตัวกำหนดโปรตีนนะคะ ฉะนั้นเขาก็เรียกกระบวนการนี้ว่าการแปลรหัสนะคะ หรือ translation นั่นเอง อ่ะ มาดูสังเกตครูพูดไปแล้วแหละกอไก่กับขอไข่เนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้ากอไก่เป็นเซลล์ยูแคริโอตขอไข่เป็นเซลล์โปรแคริโอต พวกนี้การถอดรหัสแล้วก็การแปลรหัสเอ่อทั้งเหมือนทั้งต่าง ถ้าเป็นยูแคริโอตสังเกตมีนิวเคลียส โปรแคริโอตมีนิวเคลียสไหมคะ ไม่มีเนาะ เซลล์โปรแคริโอตมีนิวเคลียสอ่าขอโทษที เซลล์ยูแคริโอตมีนิวเคลียส ดี เอ็น เอ ก็ต้องอยู่ในนิวเคลียส ฉะนั้นเวลาเขาถอดรหัสเขาต้องถอดในนิวเคลียส แล้วค่อยส่ง mRNA ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยออกมา ขั้นตอนที่ถอดรหัสเสร็จปุ๊บมันจะเป็น pre mRNA ก่อน เหมือนกับ pre wedding เนาะ หลังจากนั้นเขาก็จะตัดแต่ง อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันจะมีสายตัวหนึ่งนะคะ นี่สาย mRNA ของครูนะคะ ตัวเนี้ยมันจะมีอยู่ตัวอยู่ข้างบน เอ่ยตัวที่มันสลับกันอยู่ เขาเรียกว่า exon กับ intron exon นี่ในหนังสือของเรามีนะคะ exon ก็คือบริเวณที่สามารถที่จะไปแปลเป็นรหัสหรือแปลเป็นโปรตีนได้ แต่อินตรอนสีแดงๆเนี่ยขอโทษนะคะ ตัวอินตรอนเนี่ยไม่สามารถแปลรหัสได้ ก็เลยต้องตัดอินตรอนออก เหลือแค่เอ็กซอนนะคะ จึงจะกลายเป็น mRNA ที่สมบูรณ์แบบส่งออกมานอกนิวเคลียส ส่งมาที่ไซโทพลาซึมแล้วก็แปลรหัสต่อไป ส่วนในตัวโปรแคริโอตเนี่ย การถอดรหัสการแปลรหัสเกิดขึ้นในไซโทพลาซึมหมดเลยนะคะ เกิดทั้งทั้งที่การถอดรหัสยังไม่เสร็จสิ้นก็ถอดก็แปลรหัสแล้วนะคะอ่ะตรงนี้ยกตัวอย่างเวลาจะ transcription เนี่ยสังเคราะห์ mRNA ขึ้นมานะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นทั้งสายนะ เกิดขึ้นเฉพาะยีนนะคะ เกิดเฉพาะบริเวณที่ยีนซึ่งมีตำแหน่งในการเป็นจุดเริ่มต้น อ่าเขาก็เอามาให้ดูนะคะ นี่คือสาย ดี เอ็น เอ นะ ถ้าถอดรหัสเกิดขึ้นที่ไหนนะ เกิดขึ้นในนิวเคลียสนะคะ ส่วนการแปลรหัสเกิดขึ้นในไซโทพลาซึม อ่า ครูก็เลยถามว่าตัว mRNA ที่มันถอดรหัสออกมาเนี่ย มันใช้สายข้างบนหรือใช้สายข้างล่าง เพราะอะไร ลองสังเกตดีๆนะ ถ้าสายใช้สายข้างล่างใช่ไหม A ต้องคู่กับอะไร A ต้องคู่กับ T ใช่ไหม แต่ในกรณีนี้ดูนะ T คู่กับ A A คู่กับ U นะคะ T คู่กับ A อ่า นะคะ ในขณะที่ A คู่กับ U อ่า นะคะ C คู่กับ G A คู่กับ U A กับ U A กับ U C กับ G ในที่นี้ C กับ G ไม่มีความเปลี่ยนแปลงทั้งในสาย ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ นะคะ นี่เห็นไหม ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะคะ อ่ะ แล้ว C คู่กับ G เนาะ จนสุดสายนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้เป็นสาย ดี เอ็น เอ ใช่ไหมนะคะ ตัวนี้ก็ต้องเป็น อาร์ เอ็น เอ พอตัวนี้เป็น อาร์ เอ็น เอ เสร็จปุ๊บ ถ้าเห็นไหมสาย ดี เอ็น เอ ตัวนี้เป็น T อ่า เป็น A เป็น C อ่า จุดยกตัวอย่าง G ขึ้นมา นะคะ ถ้า T ตัวเนี้ย ถ้าเปลี่ยนเป็น ถ้ามันถูก transcription เป็น อาร์ เอ็น เอ มันจะต้องคู่กับ A T คู่กับ A นะคะ เสมอ ส่วน A เห็นไหม A ต้องคู่กับ U เสมอ C ต้องคู่กับ G เสมอ ตามกฎชากราฟนะคะ แล้ว G ก็คู่กับ C อะไรที่เหมือนเดิม C กับ G นะคะ แต่ที่แตกต่างใน ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ ก็คือ A กับ U เอ้ย คือ U นะคะ กับ T อ่า แสดงว่า T พบเฉพาะใน ดี เอ็น เอ แล้วก็ U พบเฉพาะใน อาร์ เอ็น เอ อันนี้นะคะ ต่อมาพอได้สาย mRNA ที่ อาร์ เอ็น เอ splicing เรียบร้อยแล้ว เกิดอะไรขึ้น ก็ต้องเอามาแปลรหัสที่ไซโทพลาซึม ลองสังเกตดูว่ากี่นิวคลีโอไทด์ถึงจะสามารถนำกรดอะมิโนมาได้หนึ่งตัว ยกตัวอย่างนะคะ ฉะนั้น เอ ยู จี ตัวเนี้ยนำกรดอะมิโนมาให้ การที่มันนำกรดอะมิโนมาให้ มันใช้นิวคลีโอไทด์กี่ตัว อ่า สามตัวนะคะ ฉะนั้นตัวที่เป็นตัวกำหนดรหัสทางพันธุกรรม กำหนดรหัส กำหนดโปรตีนอย่างเงี้ยคืออะไร ก็คือรหัสที่อยู่บน mRNA ที่ถอดมาจาก เอ อาร์ เอ ดี เอ็น เอ นะคะ ฉะนั้นพวกนี้เนี่ย ตัวนี้เราเรียกมันว่าโคดอนหรือรหัสทางพันธุกรรม หนึ่งโคดอนนะคะ หนึ่งโคดอน จะมีกรดอะมิโนได้หนึ่งชนิด แต่กรดอะมิโนหนึ่งชนิด จะสามารถมีกี่รหัสก็ได้ แล้วแต่ อ่ะ มาดูเพราะอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูกัน อันนี้พูดไปแล้ว อินตรอนกับเอ็กซอนนะคะ บริเวณสีม่วงเนี่ย ก็คือสายแรกเป็นสาย ดี เอ็น เอ นะคะ สีม่วงเป็นเอ็กซอน สีส้มเป็นอินตรอน ฉะนั้นพอถอดเป็น pre mRNA ปุ๊บ เขาจะต้องทำการ อาร์ เอ็น เอ splicing นะคะ ถอดอะไรออก เอ้ย ตัดอะไรออก ตัดอินตรอน ทำไมต้องตัดอินตรอน เพราะว่าอินตรอนเนี่ย ไม่ได้มีหน้าที่ในการถอดรหัส ก็คือไม่ได้มีส่วนที่ใช้แปลรหัส ก็เลยตัด ตัดออกเสร็จปุ๊บ นะคะ ก็จะได้เป็น mRNA ที่สมบูรณ์แบบ อ่า ออกจากนิวเคลียส นะ อ่า ฉะนั้นมาดูวิดีโอตัวแรกนะคะ วิดีโอตัวแรกก็คือ ดี เอ็น เอ ถูกไหมเนี่ย from อ่า นะคะ ตัวแรกตัวนี้ก็คือ นะคะ เราจะซูมไปที่นะคะ นิวเคลียส นะ พอซูมไปที่นิวเคลียส สังเกตนิวเคลียสมีอะไรอยู่ มีรู การที่มันมีรูนี่แหละ มันเอาไว้แลกเปลี่ยนสารกัน ระหว่างภายในกับภายนอก นี่ โครโมโซมก็มีองค์ประกอบเล็กๆนะคะ หน่วยที่เล็กที่สุดของโครโมโซมก็คือ โปร ดี เอ็น เอ นั่นเอง นี่นะคะ ดี เอ็น เอ เป็นโพลีเปปไทด์สองสายเชื่อมกันด้วยพันธะไฮโดรเจนระหว่างคู่เบส อ่า นะคะ สังเกตเวลาเขาจะมา อ่า ทำการ transcription ก็คือถอดรหัสอะไรเข้ามาจับ จะสร้าง อาร์ เอ็น เอ ก็ใช้ อาร์ เอ็น เอ เข้ามาจับ อ่า อาร์ เอ็น เอ เข้ามาจับปุ๊บ เกิดอะไร ถอดหรือว่าสลายพันธะไฮโดรเจน แล้วนำนิวคลีโอไทด์อิสระเข้ามาต่อ นิวคลีโอไทด์ที่เข้าคู่กันกับแม่แบบนะคะ โดย A คู่กับ U T คู่กับ A นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นได้เป็น pre mRNA อ่ะ พอได้เป็น pre mRNA เสร็จปุ๊บ ต้องทำการ อาร์ เอ็น เอ processing หรือ อาร์ เอ็น เอ splicing ก่อน อ่า ตัดแล้วก็ต้องเชื่อม ได้ mRNA สมบูรณ์แบบ ออกจากนิวเคลียสทาง นิวเคลียร์พอร์ นะคะ อ่า ได้ตัวนี้แล้ว มาที่ไซโทพลาซึมเพื่อสังเคราะห์โปรตีนต่อไป อ่า อันนี้จบ ขอจบตรงนี้ก่อนนะคะ อืม ฉะนั้นสรุปได้หรือยังว่าการถอดรหัสน่าจะหมายถึงอะไร อืม นะคะ การถอดรหัสก็คือ การถอดรหัสจากยีนบน ดี เอ็น เอ นะคะ เนี่ย จากยีนบน ดี เอ็น เอ นะ นะคะ ให้ออกมาในรูปของ mRNA เนาะ แสดงว่านี่จาก ดี เอ็น เอ ให้เป็น mRNA โดยมันใช้ ดี เอ็น เอ กี่สาย สายเดียวนะคะ ที่ให้เป็นแม่แบบ อ่า แล้วก็ได้ mRNA สายเดียวออกมา มาดูการถอดรหัสก่อน อ่ะ การถอดรหัสภาษาอังกฤษก็คือ transcription หมายความว่ายังไง หมายความว่าถอดรหัสจาก ดี เอ็น เอ แม่แบบกี่สาย หนึ่งสายให้กลายเป็น mRNA นะคะ ให้กลายเป็น mRNA โดยใช้เอนไซม์ polymerase นะคะ แล้วก็นิวคลีโอไทด์สี่ชนิดก็คือ A C U G นะคะ พอเขาจะเริ่มใช่ไหม เขาจะมีทิศทางในการถอดรหัสจากปลายห้าไปสามเสมอ ยกตัวอย่างข้างล่าง อ่า สายสีฟ้าก็คือเป็น ดี เอ็น เอ นะคะ สายสีชมพูนี่ก็คือเป็น อาร์ เอ็น เอ ทิศทางการถอดรหัสก็คือไปฝั่งนี้ ใช่ไหมคะ อ่า แสดงว่าฝั่งนี้ต้องเป็นสาม เพราะว่าจะถอดรหัสจากปลายห้าพามไปสามพามเสมอ ถูกไหม ถูกนะคะ แต่จะเลือกสายบนได้ไหม ได้ เลือกสายล่างก็ได้แล้วแต่นะคะ ฉะนั้นมันก็จะมีทิศทางการถอดรหัสแบบนี้ โดยสังเกต A ต้องคู่กับอะไร ในสาย ดี เอ็น เอ เป็น A สาย อาร์ เอ็น เอ ต้องเป็น U นะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ สาย ดี เอ็น เอ เป็น T สาย อาร์ เอ็น เอ ต้องเป็น A นะคะ อย่าลืมว่า A นะ ถ้าเป็น ดี เอ็น เอ นะคะ ต้องคู่กับ U อันนี้เป็น อาร์ เอ็น เอ อ่า นะคะ ส่วน T ต้องคู่กับ A นะคะ คู่กับ A เสมอ C กับ G เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะ มาดูการถอดรหัสมันก็จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนสั้นๆ ขั้นเริ่มต้น ง่ายง่ายง่ายกว่า ดี เอ็น เอ replication มากนะคะ ง่ายกว่าการจำลอง ดี เอ็น เอ เยอะมาก มีแค่เอนไซม์ตัวเดียวแล้วก็จุดเริ่มต้นนะคะ ลองมาดูว่าขั้นเริ่มต้นของอ่าการถอดรหัสเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ มีใส่ ดี เอ็น เอ มานะคะ มันก็จะถอดรหัสแค่บางบริเวณที่เป็นยีนนะคะ อ่า เขาจะสร้าง อาร์ เอ็น เอ ก็ต้องใช้ อาร์ เอ็น เอ polymerase เข้ามาจับตรงไหน ตรงโปรโมเตอร์ นักเรียนเขียนลงไปนะคะ ในหนังสือมันไม่มีเนาะ โปรโมเตอร์ แสดงว่าเขาเข้ามาจับตรงโปรโมเตอร์แล้ว อาร์ เอ็น เอ polymerase นะคะ หลังจากนั้นเขาทำอะไรต่อ นี่เขาทำการสลายพันธะไฮโดรเจนของคู่เบสนะคะ สลายเสร็จแล้วสมมุติขังข้างบนเป็นห้า prime ไปสาม prime ขังข้างล่างเป็นสาม prime ไปห้า prime แบบนี้นะคะ นักเรียนจะเลือกสายไหนเป็นแม่แบบก็ได้นะคะ เพราะมันคลายเกลียวแล้วนะคะ สายไหนก็ได้สายข้างบนก็ได้สายข้างล่างก็ได้ อย่างเช่นตัวนี้เขาใช้สายข้างล่าง แสดงว่าทิศทางตัวนี้ก็ต้องเป็นห้า prime ตัวนี้เป็นสาม prime นะคะ ทิศทางมันมาแบบนี้นะคะ จากปลายห้าไปสามนี่นะคะ หลักการจำก็คือ อาร์ เอ็น เอ polymerase เข้ามาจับบริเวณโปรโมเตอร์เพื่อสลายพันธะไฮโดรเจนแค่นั้น แล้วก็เลือกสายใดสายหนึ่งเป็นแม่แบบ อ่า ขั้นตอนที่สองต่อสายยาว elongation ก็คือ อาร์ เอ็น เอ polymerase เหมือนกันกับ ดี เอ็น เอ polymerase เลย ถ้า ดี เอ็น เอ polymerase เนี่ย เขาจะทำการสลายไฮโดรเจนบอนด์แล้วก็นำนิวคลีโอไทด์อิสระเข้ามาแล้วก็เชื่อมมันเข้าด้วยกัน ตัวนี้ก็เหมือนกัน สลายพันธะไฮโดรเจน แล้วก็นำนิวคลีโอไทด์อิสระที่เป็นแบบนี้ เห็นไหม เข้ามาเชื่อม เออขอโทษที เข้ามาให้มันเข้าคู่กันกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบอะเออนะคะ เบสคู่สมกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบ แล้วหลังจากนั้นก็สังเคราะห์จากปลายห้า prime ไปสาม prime เสมอ อ่ายกตัวอย่าง ถ้าแม่แบบเป็นแบบนี้ อ่า แม่แบบนะคะ แม่แบบคือ A C T อ่า D อ่า mRNA จะเป็นยังไง ก็สร้างจากปลายห้า prime ไปสาม prime ก็จะเป็น A คู่กับ U C คู่กับ G T คู่กับ A แบบเนี้ย เป็นต้น ทิศทางก็ไปแบบนี้นะคะห้า prime ไปสาม prime เสมอ ฉะนั้น เนี่ย อย่าสับสนตรงนี้ การสร้างสาย mRNA จะสลับทิศทางกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบ ก็นี่ไง ก็ถูกแล้ว มันก็สลับกันใช่ไหม เออ มันถึงต้องเรียงจากคนละทิศทางนะคะอ่ะขั้นสุดท้าย มันจะรู้ได้ไงว่าหยุดสังเคราะห์ เขียนลงไปในหนังสือนะคะ มันจะหยุดเมื่อมีรหัสซ้ำๆกันเยอะๆ อ่า รหัสซ้ำกันเยอะๆ เช่น T T A T A T T A แบบนี้ซ้ำกันเยอะมากนะคะ รหัสซ้ำ ฉันก็เลยรู้แล้วว่าอ่าฉันต้องหยุดสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ แล้วแหละนะคะ หลังจากนั้น อาร์ เอ็น เอ ก็จะหยุดทำงาน แล้วก็แยกตัวออกจาก ดี เอ็น เอ แม่แบบ ดี เอ็น เอ แม่แบบก็จะกลับเข้าไปเชื่อมกันต่อเหมือนเดิมนะคะ แล้วตัว mRNA ก็ต้องเอาไปทำการ splicing ก่อน อาร์ เอ็น เอ splicing แล้วก็จะได้ mRNA ที่สมบูรณ์นะคะอ่ะมาสรุปนะคะ ขั้นตอนแรกคืออะไร อาร์ เอ็น เอ polymerase เข้ามาจับบริเวณโปรโมเตอร์นะคะ แล้วสลายพันธะไฮโดรเจนนะหลังจากนั้น อาร์ เอ็น เอ polymerase นำนิวคลีโอไทด์อิสระที่มันเป็นเบสคู่สมกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบเข้ามาจับกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบ จากทิศทาง ห้า prime ไป สาม prime หลังจากนั้นถ้ามันเจอรหัสซ้ำกันเยอะๆ เช่น ที ที เอ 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 ที ที เอ ที เอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะหยุดสังเคราะห์ได้เป็น pre-อาร์ เอ็น เอ ก่อน แล้วค่อยไปเข้าสู่กระบวนการ อาร์ เอ็น เอ processing นะคะ ตัดอินตรอนออกเหลือแต่เอ็กซอนแล้วก็ออกสู่นิวเคลียสอ่านะคะ นี้ไม่ให้ดูแล้ว ฉะนั้นเรามาดูเปรียบเทียบระหว่าง ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ ว่ามันเอ่อขอโทษที ดี เอ็น เอ replication กับ transcription นะคะ ดี เอ็น เอ ก็คือทำเป็นการจำลอง ดี เอ็น เอ ให้เป็น ดี เอ็น เอ ใช่ไหมคะ ส่วน transcription ก็คือการถอดรหัสจาก ดี เอ็น เอ แม่แบบหนึ่งสายให้เป็น mRNA ใช่ไหมคะ เอ็น อาร์ เอ็น เอ อ่า โอเค เพื่ออะไร ดี เอ็น เอ replication เพื่อสร้างหรือว่าเพื่อจำลอง ดี เอ็น เอ ให้มากขึ้น ส่วน transcription ก็เพื่อสังเคราะห์โปรตีน เห็นไหม ถ้า ดี เอ็น เอ แม่แบบหรือ ดี เอ็น เอ template เนี่ยเขาใช้เท่าไหร่ อ่า ถ้าเป็น ดี เอ็น เอ แม่แบบใช่ไหม เขาก็นี่จากหนึ่งสาย อ่า ใช่ไหมคะ จากหนึ่งโมเลกุลกลายเป็นสองโมเลกุล นี่เป็นแบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาใช้กี่สาย สอง ตัวเนี้ยสังเคราะห์โปรตีน นี่เขาก็ได้มาแบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ได้มาแบบนี้ แสดงว่าเขาใช้แม่แบบกี่สาย หนึ่งสาย เอนไซม์บอกแล้วถ้าจะสร้าง ดี เอ็น เอ ก็ใช้ ดี เอ็น เอ จะสร้าง mRNA ก็ใช้ mRNA ฉะนั้นเอนไซม์มันมีเหมือนคล้ายๆกันนะคะ ถ้าเป็นตัว ดี เอ็น เอ ก็ใช้ ดี เอ็น เอ polymerase อาร์ เอ็น เอ ก็ใช้ อาร์ เอ็น เอ polymerase อ่า นิวคลีโอไทด์ที่ใช้ก็คือเบสนั่นแหละนะคะ เขาจะเล็งไปที่เบสเนาะ อ่ะ ใช้อะไร ดี เอ็น เอ A T C G ใช่ไหมคะ ในขณะที่ อ่า transcription ใช้ A U C G เห็นไหม แตกต่างกันแค่ตัว T กับตัว U เนาะ บอกแล้วการสังเคราะห์ทุกอย่างจะต้องจากปลาย ห้า พรามไป สาม พรามเสมอ อย่าลืมนะคะ ผลที่ได้ตัวนี้ก็จะได้ ดี เอ็น เอ สอง สาย ตัวนี้ก็จะได้ mRNA นะคะ อ่า ต่อไป ยกตัวอย่าง ถ้ารหัสพันธุกรรมบนสายเนี้ย สาย ดี เอ็น เอ เป็นแบบเนี้ย จะได้ mRNA ที่มีลักษณะยังไง ให้เวลาคิดนะ อ่ะ ไม่ได้บอกใช่ไหมว่าสายไหนเป็นสายแม่แบบเลือกเอานะคะ เราก็จะมาดูสายข้างบนก่อน สายข้างบนเป็นแม่แบบได้ไหมได้ เราก็เอามาสิ เนี่ย ห้า นะคะ ตัวเนี้ยก็จะได้เป็น ห้า พามไป สาม พาม ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตัวแรกก็ C ต้องคู่ อันนี้อย่าลืมนะ เป็น mRNA นะคะ จะต้องไม่มีตัวอะไรอยู่ ตัว T C ต้องคู่กับ G T ต้องคู่กับ A G คู่กับ C A คู่กับ U T คู่กับ A แล้วก็ A ก็คู่กับ U ถูกไหมคะ ถูก เนาะ แล้วถ้าเป็นสายล่างล่ะ อ่า ก็ห้าพามไป สามพามเหมือนกันนะคะ ก็ T ก็คู่กับ A A ก็คู่กับ U T กับ A C กับ G A กับ เอ่อ ขอโทษที A กับ U นะคะ แล้วก็ C กับ เอ่อ G กับ C นะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็ถูกเป็น mRNA นะคะ อ่า เป็น mRNA ฉันก็เลยมาดูว่า เอ้า แล้วตอบแบบนี้ทั้งสองก็ถูกหมดเลยอะ หลักสากลนิยมบอกแล้วนะคะว่า ห้า พรามไป สาม พรามเสมอ ฉะนั้นสายข้างบนเราก็มาเปลี่ยนใหม่สิคะ เขียนให้มันเป็น ห้า พราม นี่นะคะ ไป สาม พราม โดยนี่แหละฝั่ง ห้า พราม แล้วก็เอาตัว G มาเขียน อ่า G แล้วก็ A แล้วก็ C แล้วก็ U แล้วก็ A แล้วก็ U ตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นหลักสากล ต้องเขียนจาก ห้า พรามไป สาม พรามเสมอนะคะ อืม อ่ะ ยกตัวอย่างอันที่สอง transcription ก็คือการถอดรหัสนั่นเอง ถ้าสาย ดี เอ็น เอ เป็นแบบเนี้ย mRNA จะเป็นแบบไหน ก็เหมือนเดิม นี่ไง ต้องแปลจาก ห้า prime ไป สาม prime เสมอ นะคะ ก็ T ต้องคู่กับ A A ต้องคู่กับ U A กับ U G กับ C A กับ U G กับ C G กับ C T กับ A แล้วก็ A กับ U อ่า อย่าลืม หลักสากลต้องเขียน ห้า prime ไป สาม prime ใครจะไม่เขียนบรรทัดนี้ก็ได้นะ คือแบบสลับจากตัวนี้เลยนะคะก็เป็น A อ่า แล้วก็ A กับ U A กับ U เห็นไหมก็ A U U เหมือนกันไหม เหมือน แล้วก็เป็น C เป็น U เป็น C เป็น C เป็น A เป็น U อ่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ได้ไหม ได้นะคะ แต่อย่าลืมหลักสากลเนาะ อ่ะ ก็คือตัวที่สอง ถ้า ดี เอ็น ตัว <laughs> อีกนิดนึง ถ้า ดี เอ็น เอ template มีลำดับ polynucleotide แบบนี้ จะได้เมื่อสิ้นสุดกระบวนการ transcription จะได้ mRNA ยังไง อ่ะ อันนี้ง่ายก็สาม prime ไปห้า prime ก็เขียนสิ แสดงว่าก็ถอดรหัสจากห้าไปสาม prime อ่ะ ตัวแรก A ต้องคู่กับ U T กับ A C กับ G G กับ C กับ G แล้ว G กับ C T กับ A A กับ U C กับ G G กับ C A A ก็เป็น U U แบบนี้ ง่ายข้อเนี้ยนะคะ อืม อืม ถ้าตัวนี้เป็น ดี เอ็น เอ แม่แบบล่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไม่ไม่ขอเฉลย เนาะ อ่า นะคะ ไม่ขอเฉลย ก็วันนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็มาดูว่ารหัสพันธุกรรมไรโบโซมคืออะไรนะคะ อืม